ฮัลโหล everyone เสียตังค์กันอีกแล้ว <laughs> มันมาอีกแล้วครับ มันมาอีกแล้ว จริงๆก็รู้ข่าวมานมนานแล้วนะครับว่า ปืนกระบอกนี้หรือว่า CR-56 ของเราเนี่ยจะเข้ามานะครับใน skin ระดับ Legendary นะครับทุกคน โอ้โหคือตัวละครเนี่ยขนาดไม่ใช่เป็นตัวละคร Legendary นะครับ ยังมีผ้าโพกหลังครับ อย่างเท่ มาครับ Lucky Draw อันใหม่ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการแอบเปิดมาประมาณ สามร้อย ซี พี หรือเปล่าเออประมาณ สองร้อย สามร้อย ซี พี นี่แหละ ได้ของมา สาม ชิ้นนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ วันนี้ก็เติมมาอีกนะครับ อยากจะให้ทุกคนดูว่ามันเป็นแบบไหน มัน เสียกี่ ซี พี นะครับ โดยรวมเนาะ อย่างน้อยผมก็คิดไปเลยละกันตอนนี้เสียไป สามร้อย ซี พี นะครับ แล้วก็จะใช้อีกกี่ ซี พี นะครับ ซึ่งตอนนี้ ซี พี ของผมก็มีอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้า นะครับ โอเคป่ะทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาไล่คาถากันก่อนดีกว่าฮึมนะฮึมนะฮึมนะชียนะ โหนี่เป็นคาถาใหม่นะครับ ล่าสุดเลยใครอยากจะไปใช้ก็ <laughs> ใช้กันได้นะครับผมทุกคน โอเคไปสองร้อย ซี พี นะครับนะฮึมนะฮึมสองร้อย ซี พี นะฮึมอ้าว เอามาทำไม ก็เป็นว่าทุกคนเนี่ยอาจจะไปดูของกันหมดแล้วนะครับ ว่าของเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะแต่จริงๆที่ทุกคนอยากจะเห็นรีวิวมากที่สุดน่าจะเป็นตัวละครกับปืนนะครับ วันนี้ผมก็เลยอาจจะไม่แบบอธิบายอะไรมากนะครับ เรื่อง calling card อะไรเงี้ยมันปกติมันมีทุก lucky draw นะครับ และที่สำคัญทุกคนก็สามารถเข้ามารับชมแล้วก็ดูเองได้นะ แต่ตัวละครกับปืนเนี่ยเราต้องไปมีของก่อนใช่ไหมครับ ถึงจะเล่นได้เนาะโอเคสี่ร้อย ซี พี ครับนาฮึมช็อกกา <laughs> ใช่ปะเนี่ย โอ้ไม่ได้ว่ะทุกคนคาถาหนาหุมช็อกกาของผมอะไรดีวะเจ็ดร้อย ซี พี ครับผมนาชิซึโนชิซุกะ เลนติครับผม โนเว ไม่เอานะอยากได้ตัวละครกับปืนครับ เห็นเขาบอกว่าตัวละครเนี่ยจะออกถี่กว่า แล้วก็ออกได้ง่ายกว่าปกตินะครับ เมื่อก่อนนี่แบบตัวล้างท้ายตลอดเลย แต่ตอนนี้ผมก็ล้างท้ายเหมือนกันครับ พันสอง ซี พี ไปนะโอ้โห ทุกคนครับคาถานี้อย่าไปใช้นะครับคาถานี้คนที่คิดก็คือเทพเจ้าเกลือนั่นเองนะครับอย่าไปใช้ตามกันนะเดี๋ยวจะเป็นเทพเจ้าเกลือกันอีกโอเค หนึ่งพันแปดร้อย ซี พี ครับผม let's go baby เหลือแค่สามชิ้นนะครับนั่นไงเห็นปะตัวละครนะครับเมื่อก่อนนี่จะออกแบบล้างท้ายตลอดแต่ตอนนี้แหม ทำตัวมาออกเป็น สองร้อยห้าสิบ ซี พี เออไม่ใช่ สองพันห้าร้อย ครับตาฝาดไปหน่อยโอเคไปครับได้ปืนก่อน <laughs> ถ้าได้ปืนก่อนนะมึงเอ้ย สี่พัน ซี พี โอ้เยอะเหมือนกันนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเพื่อเป็นการรีวิวแล้วก็ให้ทุกคนเห็นว่ามันเฟี้ยวเงาะขนาดไหนก็เอาเป็นว่าหนามช็อกกากันเลยดีกว่าครับ โอ้ย ลุกเป็นไฟบอกเลยโอ้โหลุกเป็นไฟซึ่ง CR-56 กระบอกนี้นะครับเป็น skin ปืน Legendary ที่มีชื่อว่า Red Death นะครับแดงตายตายแดงตายแล้วแดงไปเลยก็เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะแต่งแบบไหนจริงๆก็ทำคลิปไปแล้วใช่ปะเอ้ยทำหรือเปล่าวะเนี่ยบางทีก็งงกับตัวเองนะว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปไปแล้วหรือยังโอเคมาก็ของแต่งที่ผมแต่งเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวผมลองโมใหม่ดูบ้างดีกว่าว่าผมจะลองแต่งแบบไหนนะครับทุกคนซึ่งจากที่ผมลองเล่นมาทั้ง เอ็ม พี แล้วก็ บี อาร์ นะครับก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับก็ถือว่าเล่นได้นะแต่ว่าเอ่อ เอ็ม พี เนี่ยจะเล่นยากกว่า บี อาร์ นิดนึงผมก็เลยจะมาโมของแต่งใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่าผมก็ได้ลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วก็เริ่มที่จะรู้เลยนะครับว่าเรเนติเออไม่ใช่ เราจะรู้เลยนะครับว่า CR-56 เนี่ยมันต้องแต่งแบบไหนบ้างต้องใช้ skill แบบไหนบ้างในการเล่นเนาะเดี๋ยวลองดูไปทีละอย่างดีกว่าอย่างแรกที่ผมจะใส่แน่นอนเลยก็คืออ่าเลเซอร์นะครับเลเซอร์มันต้องเป็นความเร็วในการเล็งแล้วก็ความเร็วในการแม่นยำเออและก็ความแม่นยำในการเล็งยิงนะครับก็แต่งแบบนี้เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็น magazine นะครับ magazine มันเป็นเพิ่มอีกสิบลูกกระสุนนะครับเพราะว่าอัตราการลั่นกระสุนของมันเนี่ยเยอะมากนะครับจากตอนแรกผมเหมือนจะเห็นเป็นเจ็ดสิบใช่ปะตอนนี้ทำไมเจ็ดสิบเอ็ดวะเนี่ยใช่ปะเนี่ยโอเคแล้วก็พานท้ายนะครับจะใช้เป็น Custom Strike นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้มันจะช่วยลดสามอย่างเลยนะครับก็คือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแล้วก็ตัวกระตุกแล้วก็แรงดีดแนวนอนนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันที่มันลบไปก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ว่าถ้าไปใช้พวกที่มันแบบบวกระยะเวลาเล็งยิงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ดีเท่าไหร่เนาะใช้เป็นแบบนี้ดีกว่าต่อไปก็ grip หลังนะครับเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงหน่อยละกันเพราะว่าของแต่งเมื่อกี้มันลดไปนะครับทุกคนส่วนต่อไปเดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นลำกล้องปืนเจ้าตัวนี้นะครับก็คือลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาเล็งยิงนะแต่ว่าผมชอบตรงที่มันจะบวกอยู่สามอย่างแต่ค่อนข้างน้อยนะครับความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็ถือว่าเยอะนะแต่แรงดีดแนวนอนกับแรงดีดแนวตั้งแค่ หนึ่งจุดหก กับ หนึ่งจุดแปด นะครับผมเลยคิดว่าลองใช้เจ้าตัวนี้ก่อนละกันให้มันเล็งเร็วขึ้นแล้วก็ลองไปเล่นใน rank ดูนะครับมาทุกคนก็มาอธิบายแบบนี้ก่อนดีกว่าซึ่งเจ้าตัวปืนกระบอกนี้นะครับ CR-56 นั่นแหละแล้วก็ skin ที่มันเป็น skin ปืน Red Death นะครับมันจะมี combo อยู่สาม combo นะครับก็คือ combo สอง kill แล้วก็สี่ kill แล้วก็หก kill นะครับซึ่ง combo นี้มันจะเปลี่ยนไปตามแบบนี้เลยทุกคนเดี๋ยวดูนะอันนี้ก็สองหรือเปล่าอันนี้เป็น อ่าสามนะครับแล้วก็สี่ครับผม นี่เป็นเลเวลสุดท้ายนะครับก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่านะครับว่าเวลาเล็งยิงจริงๆแล้วก็เล่นจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมก็จะ save ตัวละครไปด้วยเนาะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ let's go เฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่สามขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง เลือกแพ็ค สอง โอนเงิน สาม ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ ซี พี เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เออลืมคอนเซปต์เลยก็คือวันนี้มารีวิว skin ปืนไม่ไม่ได้มาโชว์ฝีมือนะครับโอเคเดี๋ยวตาแรกนะครับผมจะเล่นโหมดปกติเพื่อที่จะให้เห็น skin ปืนแล้วก็ตาถัดไปเดี๋ยวผมจะลง rank ให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับก็เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยทุกคนเห็นไหมคืออ่ามันจะระเบิดครับมันแนวเหมือน คิว คิว ไนน์ skin Legendary เลยอะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดปกติเหรอเนี่ยเฮ้ยโหดกระจังอยากดู skin นี่ครับผมเห็นไหมระเบิดเสร็จแล้วก็มันจะเป็นแบบเหมือนเอ่อ อะไรสักอย่าง เนี่ยทุกคนเห็นปะอันนี้ก็เป็น combo ที่กี่ kill แล้วเนี่ยสาม kill ครับต่อไปก็จะเป็น combo ที่สามเอ้ยสองครับนี่ครับเริ่มมีไฟออกมาแต่ว่าถ้าเป็นเป็น combo สุดท้ายเนี่ยก็จะมี นี่ครับผมทุกคนเห็นปะ โคตรเท่ มีแบบไฟ ลวกออกมาไม่ใช่ไฟลวกดิ ยิงแล้วมันแตกแบบนี้มันสะใจมากๆครับทุกคน ไอ้บอทไอ้บอทใจเย็น โอ้โหยิงแล้วระเบิดยิงแล้วระเบิดเลยทุกคนดูดิกระสุนหมดว่ะเดี๋ยวบอทจะพึ่ง <laughs> ยิงแล้วระเบิดยิงแล้วระเบิดคือแบบโคตรเท่ตอนนี้ผมแบบตาผมโฟกัสแค่ skin นะครับดูดิโอเคเดี๋ยวราวแรกเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูแค่ skin ก่อนแล้วกันเนาะ เออ โอ้ย แรงอยู่นะทุกคนแรงอยู่นะ ดี บี อาร์ แรงกว่านี้เยอะเลยนะครับ โอ้เต็มหัวเสียงโคตรได้โอ้เวลาถือใน บี อาร์ นี่ผมคิดว่าน่าจะมีไฟแผดเผาออกมาอยู่เนี่ย มาเด้คนมันคมบังครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ยึดจุดอะไรเลยอะโอเค คือผมชอบตรงที่ว่าเวลายิงแล้วตัวมันระเบิดนะครับเหมือน คิว คิว ไนน์ เป๊ะเลยแล้ว คิว คิว ไนน์ ยิ่งเป็นลูกรักของผมตอนนั้นด้วยผมนี่อย่างชอบเลยครับแต่ว่าเฮ้ย โอ้โหดูดิโอ้โหตุ้มตามตุ้มตาม ไม่ได้ไม่ได้ โอ้มโอ้โห โคตรเอา โอ้มโอ้โห ลงนรกไปซะ ลงนรกไปซะโอ้โหเอาว่ะ ขยับก่อนขยับก่อน เฮ้ยเฮ้ยตรงไหนวะ โอ้โห โคตรสวยครับ skin มันสวยตรงที่ว่ามันเป็นไฟแล้วผมเป็นคนที่ชอบสีแดงด้วยทุกคนดูดิปืนก็เป็น skin สีแดง โอ้ย สวยจัดเดี๋ยวลองมายิงข้างในดูดิ ดูนะทุกคนผมจะแบบขยับช้าๆโอ้โห เอาเรื่องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวตานี้จะแพ้ไม่ได้แล้วเว้ย โอเคได้จุด B มาแล้วครับไปจุด A ต่อไปจุด A ต่อ อะไรวะเนี่ย ยังไม่พังเหรอ โอ้โหเฮ้ยตีนูนเอาเรื่องว่ะตีนูนเอาเรื่องอยู่นะ ผมเกลียดบอทมันอะบอทมันขยันเหยียบจุดมากอะ โอ้โห โอ้โห บอทมันเก่งจังวะทำไมบอทฝั่งเราทำอะไรไม่ได้เลยวะเนี่ยเดี๋ยวนะผมจะไปเหยียบจุด B อ้าวโอ้ก็สรรหาที่ยิงเนาะไอ้ของใครของเราวะไอ้ของเราอะของเราของเรา ช่วยกันเหยียบหน่อยมาช่วยกันเหยียบหน่อย โอ้โหเกือบจะได้แล้วว่ะบอทมันเก่งจังวะเฮ้ยทุกคนดูบอทมันดิ บอทมันกับบอทเราโคตรต่างเลยอะโอ้ผมกลัวบอทอะตอนเนี้ย มาดิบอท สวยไปต่อไปเอา โหเดี๋ยวบอทมันไปเหยียบจุด B แป๊บเดียวครับเต็ม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไอ้นี่จุด B ก่อนโอเค ไปจุด A ต่อครับ โอ้โหโดนข้างหลังด้วยดูดิมันดักกันหมดเลยอะกลัวแพ้เกินจุด A จุด A เฮ้ยเฮ้ยสวยว่ะเอ้าโดนของตัวเอง <laughs> What the fuck จุด A จุด A อยู่ไหน สวยได้จุด A เลยครับโอเคผมขอไม่แพ้ก็พอตอนนี้จุด B จุด B จุด B โหโคตรเยอะ โคตรเยอะ B ไม่ได้ไม่ได้ไอตัวนี้แหละมันดักเรา หุยเกือบตายเฮ้ยแต่ถ้ามันได้ไปจุดหนึ่งเราก็แพ้อยู่ดีนะครับเดี๋ยวผมขอหน่อยแล้วกัน ไปเหยียบ เหยียบไป โอ้โหดูดิ โอ้โห อันนี้แรงหรือวะเนี่ยโอ้โหโหดเกินเกินไม่เป็นไรครับ รีวิว skin ปืนก่อนโอเคมาทุกคนน่าจะแพ้เลยครับเดี๋ยวอ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยใน rank กันเลยดีกว่าครับผมจะได้จริงจังกว่านี้เนาะไป let's go โอเคมาอันนี้จะจริงจังกว่าหน่อยแล้วเมื่อกี้ก็มัวแต่ดู skin ปืนนะครับเพราะว่าผมก็ได้ครั้งแรกก็อยากเห็นเหมือนกับทุกคนนั่นแหละครับ <laughs> คราวนี้ผมจะไม่โฟกัส skin ปืนแล้วผมจะเล่นอย่างเดียวเลยละกันนะครับไป จริงจังกันเลยดีกว่าแล้วก็ยิ่งเป็นรัฐนุกทารัสเซียด้วยแล้วก็เป็นโหมดอ่า team deathmatch ด้วยนะครับโหบอกได้เลยว่าเดือดจัด โอ้ จิตขี้โคตรแรง พี พี สิบเก้า แต่ผมบอกทุกคนเลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยเฟนเนกโคตรมาครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ทุกคนดูเร็วๆนี้แน่นอนครับเฟนเนกอย่างโกงผมเล่นใน เอ็ม พี โดนเขาตบยับเลยครับกับเฟนเนกนะแต่ระยะไกลเนี่ย เออช็อกกามาแล้วครับผมช็อกกาของผมมาแล้วช็อกกา เกือบไปแล้วว่ะ เอาว่ะเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนตัวระเบิดนะครับอย่ามายุ่งกับปืน พี่นะจะไม่ตาย อยู่ไหนเอ่ย ตีละโอ้โหอย่างแรง ไปไหนจะโอ้โหไม่ได้วะ มาดิเฮ้ยเพื่อนช่วยเอาอุ้ยโอ้โหฟ้าประทาน เฮ้ย ดักก่อน มาดิลัมโบ อะไรเหรอจ๊ะลูกซองโอเคหมดครับเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเวลาเล่นจริงๆก็สุดเหมือนกันนะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นคือ scope อย่างเอาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> skin ปืนอย่างเอา skin ปืนมันสวยอ่ะผมชอบแนวที่มันเป็นไฟลาวาอยู่แล้วนะครับแล้วก็แบบมนุษย์ต่างดาวหน่อยๆผมก็ชอบนะครับ โอเค เช่น บี เค ห้าเจ็ดห้าแปด อะไรวะ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนาน ผมก็ลืม skin แล้ว แต่ว่า skin นั้นก็สวยเหมือนกันนะครับ เวลายิงแล้วมันเป็นกาแล็กซี่อะไรอย่างเงี้ย เค เอ็น สี่สิบสี่ ก็มีครับ แต่ว่า skin ที่ผมไม่ค่อยชอบเลยก็แบบยิงแล้วมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งอะไรเงี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามันเป็นไฟแล้วมาเลย มันเป็นไฟแล้วอยากเจอว่ะ เสียตังค์เท่าไหร่ก็ยอมเพื่อ เอฟ ซี สุดท้ายแล้วผมเติมไปหลายปืน ผมก็ไม่ได้เล่นทุกปืนอยู่ดี โอ้โห มาบ่นอะไรวะเนี่ย มาดิ โอเคเพื่อน เอ้ย ตัวนั้นเล่นว่ะ ยังไงน้อง ยังไงน้อง โอ้โห ทำไมมันไม่ตายวะเนี่ย เฮ้ย เลือดยังไม่ลดเลย อุ้ย เอาเรื่องไง คอไดยิงระยะนี้เลยเหรอ เราน่าจะไม่มีอะไรกำบังครับป่ะ ยี่สิบแปดต่อยี่สิบ ครับ เกมน่าจะเร็วหน่อยนะครับ ถ้ามันเป็นทีมเดธแมทอะเนาะ ขวามือ อ่ะ จุกๆไปน้อง skin พี่มัน double one โอ้โห ไม่ได้วะ เอ้ย เล่นหัวก็ได้ เฮ้ย อะไร อะไร โอ้โห ไฟลุกไหม้ไป ลงนรกไปซะที่หลัง เอาเรื่องว่ะ double kill ถึงแม้ว่าเกมมันจะไม่พูดให้ก็ช่างเถอะ โอเค เออ เกือบตายว่ะเพื่อน ช่วยกันหน่อย เอออุ้ยโห เก็บทีละสอง พี พี สิบเก้า คอได แล้วก็เฟนเนก ช่วงนี้แบบ เออ คิว เอ็กซ์ อาร์ อีกกระบอกนึง เอ้ย แต่เหมือน คิว เอ็กซ์ อาร์ มันจะโดน nerf ไปแล้วนะครับ แต่ว่า สาม กระบอกนี้ยังเล่นได้นะครับ เดี๋ยวยังไงจะทำคลิปมาบอกแล้วกัน แต่ตอนนี้คือผมกำลังดื่มด่ำกับ skin ปืนอันเร่าร้อน มันเร่าร้อนเหลือเกิน ตัวหนึ่ง อย่ามาเล่นกับพี่ you know โอ้ยจบเร็วจัด <laughs> โอ้โห ไม่ได้ดู skin ปืนแล้วมันจบเร็วแบบนี้นี่เอง อยากปิดฉากว่ะ เอ้ย อุ้ยไม่ได้ปิดฉากเลยตัวเดียว อุ้ย สิบเก้า kill เอาเรื่องครับ สิบเก้า kill ก็สำเร็จแล้วนะครับทุกคน <laughs> โอเคครับผมทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำเกี่ยวกับปืนนี้อีกทีนึงแล้วก็ บี อาร์ เนี่ยรอรับชมกันได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย